หน่วยเรารักประเทศไทย ธงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทย หรือชาติไทยที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์และศักดิ์ศรีในความเป็นไทย ซึ่งมีความหมายแสดงความเป็นเอกราช อธิปไตยของชาติ รวมทั้งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ดำรงไว้ซึ่งความเป็นปึกแผ่นของประเทศไทยให้ยั่งยืนตลอดไป ธงชาติไทยประกอบไปด้วย 3 สี 5 แถบ สีแดงหมายถึงชาติ หรือความเป็นชนชาติไทย ความเป็นแผ่นดินไทย สีขาวหมายถึงศาสนา หรือลัทธิความเชื่ออันบริสุทธิ์ สีน้ำเงิน หมายถึงพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงอันคุณประเสริฐต่อประเทศชาติ และอาณาประชาราษฎร์ทั้งปวง สุดท้ายนี้เด็กๆได้รู้จักสัญลักษณ์ของสีธงชาติไทยกันมากขึ้นแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย